อันนี้รวมทีมงานของเรานะฮะกับทีมงานร้านส้มตำในดอมนะฮะอันนี้จอนนี่นะฮะหนาวไหมฮะสัมภาษณ์นะฮะ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยใช่ไหม
หิมะเหมือนนาเกลือบ้านเราเนี่ย
คุณดอมไหมคุณดอมเป็นไงฮะหนาวไหมฮะ หนาวไหม
หนาว หนาวจน
หนาวไหม อ้าว โอเคนะฮะ นี่เป็นบริเวณรอบๆนะฮะ ทุกคนกำลังสนุกกับการถ่ายรูปครับ อันนี้มาแล้วฮะพ่อครัวของเรามาแล้วฮะพ่อครัวของเรามาแล้วฮะ กุ๊กบิ๊กนะฮะกุ๊กเบนซ์แล้วก็กุ๊กไบรท์นะฮะ สัมภาษณ์นะมีความรู้สึกยังไงฮะหนาวไหม
อยากกินน้ำแข็งใสมากเลยค่ะ
หนาวโคตร ว่าไงฮะ
อยากกินน้ำแข็งใสมากเลยค่ะ
บิ๊กหนาวไหมบิ๊ก หนาว
มึงอีใบมึงนะ
ถ่ายรวมไหมเดี๋ยวถ่ายให้
อันนี้เป็นไกด์ของเรานะไกด์รูปหล่อนะฮะไกด์รูปหล่อของเรานะฮะ
เมื่อวานชวนเล่นไม่เล่นวันนี้จะเล่นไม่ทัน
โอ้เสียใจที่ไม่ได้เล่น
อย่ามาเมื่อวานถามแล้วหนึ่งสอง
ตอนนี้เรากำลังถ่ายคุณสการอยู่นะฮะคุณสการ ครั้งหนึ่งในชีวิตกับการเล่นหิมะนะฮะ สกีรีสอร์ทนะฮะเขาทำท่าถ่ายรูปแล้วนี่
เหมือนลิงเลยครับ
เหมือนลิงเลยนะฮะ ลิงลิงบาบู
แม่อยู่ข้างบนไปเสร็จแล้วยาย
เอาอยู่มองไม่เบิ่งจังไดล่ะเดี๋ยวนี้
เอาบอละมาน้ำน่ะแล้วไปยืนทั้งเทิงแล้วบอกไปแล้วขาไปไปแล้วเขาไปไหนเหรอบอ เราลงมากเลยมันหนาวไง
อุณหภูมิตอนนี้ฮะลบแปดสิบนะฮะลบแปดสิบนะฮะบวกลบอีกทีนะฮะ ตอนนี้คุณมิกบอกว่าหนาวมากนะฮะแต่งตัวเหมือน ดาราฮ่องกงเลยนะฮะ
โอ้ย โอ้ยปวดมือ
ไม่ได้เอาแผงที่มาแท็กถ่ายวะ
อันนี้สไตล์นะฮะ หล่อนสู้ตายนะฮะหล่อนสู้ตาย
โอ้อยากเห็นอะสิตาย
ถ่ายเห็นขาด้วย
ไม่ได้